ครับผมพี่ลินสบายดีนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างทางโน้น
ดีมากเลย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยค่ะ
ที่นี่ก็สำคัญผมก็ต้องมาช่วยหลวงพี่
ก็ต้องมาช่วยหลวงพ่อด้วย
ครับ
ถ้าไม่มีคนมาช่วยตรงนี้หลวงพ่อจะทำยังไงรถจะเอาเข็นน้ำไปได้ยังไง
ครับ
แบ่งกำลังพล
ครับ
เดี๋ยวจะต้องได้ดูแลกัน ไม่ต้องกลัวพี่มนา
ครับผม
ท่านหนูกับพี่อ้อยยังอยู่
ขอบคุณ
เราจะสานสามัคคี พลังสามัคคีของเราจะต้องช่วยท่านธนบดี แล้วก็หลวงปู่ครูบาธนบดี แล้วก็พ่อเอกชัยไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง
ผมก็เลยถามจิตก่อนหน้านั้นว่ายังไงพ่อก็ต้องได้ของสิ่งนี้ แต่ไม่รู้สิ่งนั้นคืออะไรปัจจุบันรู้ว่าคืออะไร
และอีกหน่อยช้างเผือกจะมาอีกเป็น10นะคะ
พี่อ้อยค่ะหลวงพ่อเตรียมพุทราไว้ให้ค่ะท่านดรมารับก่อนให้สามท่านรับก่อนได้หนูได้รับตาพี่อ้อยก่อนเลยพุทราบ้านเราค่ะ
ของที่โปรดมากๆเลย
ยาวิเศษ
แต่ยังไม่ได้ล้างค่ะท่านดร
อันในนู้นล้างแล้วค่ะทานได้ค่ะในนู้น
เพิ่งออกจากสวนมาใหม่ๆเลย
ในชามล้างให้แล้วค่ะ อร่อย
ท่านเจ้าขาท่านคงได้ข่าวของโยมอีกอาจจะมารบกวนขอบารมีด้วย
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ต้องรักษาสัจจะ เดี๋ยวพ่อพายงอนไม่ได้เลยพ่อพาย
จะถามก่อนโยมวิ่งนำหน้าหรือตามหลัง
ได้ยังไงก็ฝาก
นำหน้าวันนี้
ได้
มากับป๊าป๊านั่งไปด้วยอ่ะ
เลยไม่หลง
ด้วยชีวิต เพราะว่าท่านพลายสำคัญมาก ท่านพลายคือ
จำได้เลย
พลังที่จะทำให้ราชบัลลังก์แกร่ง เขาจึงพยายามโค่นถ้าเราทำให้ท่านพลายเนี่ยสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ พวกเราจะงานเบานะคะ เพียงปกป้องท่านไว้ท่านมีฤทธิ์อยู่แล้ว ให้เชื่อนะคะ ขอบพระคุณมากเลย
สาธุครับโมทนาขอบคุณ
ขอบพระคุณเช่นกัน บารมีที่ท่านบวชยิ่งใหญ่นะ นะคะเพราะเป็นการบวชเพื่อราชบัลลังก์แม้คำนี้หลายๆคนไม่ชอบ แต่พวกเรานี่คือพลังที่พวกเรามี เราเกิดมาเพื่อสร้างตัวนี้กันนะคะ ขอให้มีกำลังว่าเรามาจากสนามรบเดียวกัน
ครั้งหนึ่งเคยอธิษฐานก่อนหน้านั้นว่าสมัยที่ยัง
ผมไม่รู้ว่าโยม
ทหารอยู่
กลับไปหาคุณพระบดีไม่ได้ไปฝาก
พระพันปี เสร็จแล้ว พอศึกมันไม่อยากศึกมันมีความรู้สึกว่าไม่อยากไปแล้ว
ขอให้ท่านถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพานในชาตินี้ด้วยเถิดขอให้ได้อยู่ในภาคกาสาวพัดได้ในภพนี้ชาตินี้นะคะ เพราะว่าท่านมีบุญมากแล้ว รักษาบุญนี้ต่อไปนะคะ ขอให้สำเร็จด้วยเถิดและบารมีนี้แหละที่จะช่วยให้งานของพวกเราเนี่ยสำเร็จขอบคุณมากค่ะขออนุญาตเป็นเจ้าภาพด้วยนะคะ นี่คือเจ้าภาพตัวจริง
นี่สัญญาพ่อพายไว้ว่าจะเอาไปคืนเพราะว่าท่านธนบดีจะให้แตะ
ไอ้นั่น
แล้วก็จุ่มเสน่หา
พานแว่นฟ้าของใครวัดไหน
ในรถพ่ออันนั้นของวัดเขาขี้เหล็กหรือวัดอะไร
ไม่ใช่เอาไปคืนหมด
สาม
มี
ตอนนี้ก็มากราบหลวงพี่ต้อยเรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินทางไปที่ศูนย์ช้างเนาะ
เมื่อคืนเขาที่เหล็กแล้วสองใบ
งั้นก็ต้องเป็นของ
ไม่ใช่ของ วัดท่าฟ้า
ต้องไปคืน
หมดแล้ว
ที่นี่ต้องเป็นของที่นี่
อยู่หน้าประตูไม่เป็นไรเอาลงนี่ก็ได้
งั้นก็ถวายที่นี่เลยอ๋อเอาไว้ใส่พระไตร
ได้
โอเค เดี๋ยวเตรียมไว้ใส่พระไตรเลย
ดีเลย
เอาลงเลยตัวลงเลยไตลงเลย
เอาลูกแก
ไตเอาลงเลย
มาจากต่างประเทศเลยนี่
เจ้าขา จากแม่พระธรณีเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ธาตุดินธาตุดิน
ถวายเพื่อวัตถุประสงค์อะไรเนาะ
เพื่อกิจของท่านเจ้าค่ะ
อริยทรัพย์ในไทย
อ๋อ
ขอพรแรงหน่อยพระนิพพานเพื่อพระนิพพานเพื่อพระนิพพานเจ้าค่ะ
เป็นอริยทรัพย์สู่พระนิพพาน
เดี๋ยวให้วัตถุมงคล รับพรนะ
คือโยมจะไปลุยอสูรมีอะไรป้องกันอสูรไหมเจ้าค่ะเดี๋ยวเราจะไปลุยอสูรท่านมันนี่จริงๆนะมันนี่จริงๆนะท่าน นิ่งขา
สู้สู้
ตาเสมอเป็นยังไงบ้าง
ไม่เขียนในนั้นทำดีต้องได้ดี
ป้าครับเป็นยังไงบ้างวันนี้
ประธานของพวกเรา
ก็
ขอทำบุญ
อยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีทรงพระเจริญ เกิดมาใช่อื่น เพื่อผืนดินไทย
โอ้
ยังยืนหยัดคำนี้ ตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่
อะไรเจ้าค่ะ จะได้ ระดับฟ้าฟื้นจะได้ใช้ที่ถูก
โยมลองเปิดดูนะ
ด้านหลังดูด้านหลังขออิทธิฤทธิ์
โยมลองเปิดดูนะ
โอ้
ใหญ่
แต่ดูด้านหลังครับ
ด้านหลัง
ยัง
ท่านดรด้านหลัง
ไม่เป็นไรท่านจะรีบกลับ เดี๋ยววันหลังมา ต้องมาแน่
โอ้ ขอท่านไปด้วยท่านไปทำงานกับเราด้วย
ถ้างั้นก็แสดงว่าของที่นี่พ่อเราอาจจะเอาไปเกิน
โยมรับพรเลยนะ
เจ้าค่ะ
ตรงไหนก็ได้
ขอขวดน้ำได้ไหมคะขอน้ำขวดน้ำได้
นี่เอาน้ำไป
นู่นนะ
เดี๋ยวสวดน้ำเสร็จจะพาปั๊มผมดูให้ น้องโยมรับน้ำมันไหม เมื่อที่แล้วอาบ3 ครั้งผม
อาบอีกอาบอีก
ผม
ท่านเจ้าค่ะพวกโยมจะไปออกศึกเจ้าค่ะ
เอาเลย
ขอพรให้ชนะศึก
ได้
ท่านดรค่ะน้ำค่ะ
ร่วมกันเลยเอาอธิษฐาน
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติละโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังอายุโทพละโททีโลวันนะโทปฏิภาณโท สุขังสถาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติอายุงภควาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโท ทีคายุยัสวาโหติยัตถยทุปปัจฉติติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสทีภวันตุเต ผมน้ำมนต์ให้นะ
ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญจสัมมาสัมพุทโธติโสภะคะวะโนสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะอิติมหากัมจายอิติมหาลาลายสัพพสัตตุวินาศสันติอิติมหาปรมัตถะพรันตาปัญจพุทธามหาสิโนมหาสุโขมหาสุขังมหาพลังสุขังหนตุสัพพทุกสัพพโสสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเสนียดอุบัติจันไรวินาศสันติอาเสสัพโตสุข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 โตโลกะสุขโตสุขโตภควาติอิรจากตรสาติหันจโตโรนาทินังปุติปัสสะโรสัพพปริทาโทภควาสาติทาสิมพลีจมหาเทโรเอหิเอหิราชปริตังมามาสัพเพชนาพหุชนาสัพพผู้ชาภวันตุเมนะมาภัทธนาชาลีติลาภินังยะทิทังสิวะดี จะสาธุเจริญพรจ้าสาธุ
โยมจะนำความสำเร็จมาถวายเลยค่ะ
จ้าจ้าจ้า
พระอาจารย์เจ้าขาพระอาจารย์จะนำน้ำไปวันที่24ใช่ไหมคะ
วันที่24เดี๋ยวพระจะเดี๋ยวจะได้พระจะโทรถามโยมอีกรอบหนึ่ง
เจ้าค่ะ
จะเอาคำตอบชัดเจน
คือถ้าพระอาจารย์ไปหนูจะได้มา บริหารเรื่องเวรเรื่องอะไรจะได้
คำตอบชัดเจนเดี๋ยวพระจะไลน์ไปบอก
ไปรอรับท่าน เจ้าค่ะลูกจะได้ไปรอรับ
จ้าจ้า
ท่านจะได้
เพราะว่าเดี๋ยวถ้า
มีคนคอยต้อนรับ
ถ้าหลวงปู่ให้ วันที่ชัดเจน ที่โยมจะเอาผ้าไตรไปที่พระพาย แล้วค่อยไปไปด้วยกัน
เจ้าค่ะ
แต่โยมกำลังลุยงานนะเจ้าค่ะก็เลยไม่ได้มาในวันนั้น
โอ้
เพราะว่าโยมอยู่ ค่ะกำลัง จัดการงาน
จัดงานเป็น
ฟื้นฟู
นะคะ
โอ้โอ้ใช่ใช่
ทางเหนือเขาเรียกเต็งพุทธ
เป็น
ที่ทางกัลยาณวัฒนา
ก็คือวันเพ็ญวันพุธ
เป็นวัน
ที่จะมาบรรจบกันตามที่ว่าพระอุปคุตท่านจะออกมาบิณฑบาต
โอ้
จาก
จ้าจ้า
สะดือทะเลเจ้าค่ะ
โอ้
แล้วท่านก็แสดงอิทธิฤทธิ์ที่โยมเห็นแล้วด้วยว่า โยมอยากมาทำแล้วท่านก็ให้มาได้ทำได้
ปีนี้มี2 วันคือเดือนเมษา1 ครั้ง แล้วก็มาวันที่ 27 เดือนธันวาคมอีก1 ครั้ง
พรุ่งนี้จะไปบริจาคน้ำอีก2 จุด
โอเคสาธุสาธุช่วยกันเนาะช่วยกัน
ครับผม ติดงานอีก2อยากจะไปมากเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีรถไปส่งน้ำ
ที่จะลงใต้ด้วยถ้าจะลงด้วยก็เชิญนะ
โอ้ยินดีมากๆครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
สู้
ครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้
ยังไม่ได้กอดพี่มานาเลย
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่ต่าย ครับขอบพระคุณครับพี่ต่าย เป็นกำลังใจให้กันครับ
นี่ค่ะ ตัวแทนทุกอย่างนะเนี่ยคืออนาคตของพวกเรา
นี่ฮะก็ วันนี้ก็มีข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งข่าวนะครับ ก็ ป๋าคเนศนะครับก็จะบวชเนาะก็จะบวชนะครับเดี๋ยวกำหนดวันอีกทีรอแจ้งข่าวเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนจับ ก็จะมีพี่อ้อยเป็นเจ้าภาพให้นะครับเป็นเจ้าภาพให้นะครับ
แต่ต้อง
ก็
มีอิทธิฤทธิ์เยอะๆ
รอดูกำหนดวันอีกทีว่าจะวันไหนเนาะ วันนี้ได้เจ้าภาพบวชก็จะเป็น ก็จะบวชนะครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับผม เราส่งขึ้นรถแล้วก็
ยกออกสิ
ครับ แล้วป่าคเนศคิดว่าได้จะวันไหนในใจ
ที่ได้ วันศุกร์
เอาวันศุกร์นะ เอาเยอะป่าคนดูตั้ง300-400 คนเนี่ย
วันศุกร์เลย
เผื่อ FC เข้ามาร่วมงานบวชป่า
แต่ของมันศุกร์หลวงพ่อจะให้หรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปคุยสรุปหลวงพ่อที
อ๋อไปคุยสรุปอีกทีนึงนะ
หนึ่งเราจะเตรียมเอกสาร
ครับครับวนออกนี้เลยครับผมวนออกไปเลยฮะ วนออกไปตรงไปเลยครับไม่ต้องถอยครับวนออกไปเลย วนออกทางโรงเรียนเลยครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ครับโชคดี
ครับเดินทางปลอดภัยครับ อ่ะนี่ครับก็เดินทางกลับศูนย์ช้างแล้ว มากับหลวงพี่ต้อยนะ มากับหลวงพี่ต้อยขอพรในการทำภารกิจทำงาน ในภารกิจต่างๆ ที่ช่วยเหลือช้างนะครับ คุณอ้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ